โคตรเท่เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Free Fire กันเนี่ยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มชุดมาดาระกัน ซึ่งก็เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยนะครับผม ชุดนี้นะครับก็ใช้ทั้งหมด 259 โทเค็น แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะครับ จะเป็นพัดของมาดาระนะครับ และพัดนี้เนี่ยก็อยู่ที่
Okay.
39 โทเค็นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเพชรของเรานั่นเอง ทุกคนดูนี่ นี่นะครับ อุ้ย ขออนุญาตรับก่อนเลย รับให้หมดเลย โอเค แล้วก็นี่นะครับ มีโปรประจำฮะ ใช่หรือเปล่า นี่ครับ โบนัสเพชร ก็จะมีนี่นะครับ เป็นกล่องที่เรามีโอกาสได้ 2,568 เพชร เหมือนปีนี้เลย เดี๋ยวเราจะรับจากอันบนมาอันล่างแล้วกัน เพราะว่าอันล่างมันดูได้ลุ้นสุดนะครับ มา 80 เพชร 70 เพชร 60 เพชร 50 เพชร 40 30 และมากดเปิดกล่องกัน ปึ้ม โอ้ย โอเค แล้วตอนนี้เราก็มีอยู่ รวมกันทั้งหมด 4,000 เพชรนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมมีอยู่ 39 เพชร น่าจะหมดไม่เยอะ มา รอบแรกนะครับ 100 ปึ๊บ ชุดออกเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องหมดเยอะ จะได้แบบเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะครับ โอเค รอบที่1 ป้าบ1ไปแล้วต่อมานะครับ ป้าบ2ป้าบ2อุ้ย อุ้ยได้2เยอะอยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ มี4ด้วย ป้าบ3ไป อ่ะ ไปป้าบ4โอเค ได้กล่อง AK มา อุ้ยได้เยอะเลยนะ ป้าบ5ไป อยากขึ้นแบบสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ย ขึ้นกลางจออะไรเงี้ยมีไหม ป้าบอะไรวะ ป้าบ6ไป ป้าบ7ไป อุ้ยได้กล่อง AK มาอีกแล้ว ไม่ต้องถามอีก ป้าบ8ไป ป้าบ9 194โอเคแล้ว ป้าบ10ป้าบ11เฮ้ย ป้าบ12รอโทเค็นไม่ออกเลยเหรอ ป้าบ13ป้าบ14โอเค ได้เลยนะครับ มี259เอ้ย มี281โอเค แลกกันเลยดีกว่า กดใจไว้ด้วยโคตรเท่ ถ้าผมแลกอันนี้คือผมจะได้ ถ้ากดมาดาระเลยนะครับ ถ้ากดซูซาโนะไปแลกกันเลย สุดยอดไปเลย นี่ สุดยอดนินจาในตำนาน มาดาระ อุจิฮะ โอเค เรียบร้อย โอเคใส่เลย แล้วก็อันนี้นะครับ อุ้ยอันนี้ยังไม่พอ ลองสุ่ม10ครั้งดิ10เพชร โอ้ เอากระเป๋าด้วย เอากระเป๋าด้วย รอบเดียวน่าจะพอแล้วมั้ง เฮ้ยขาดอีกหนึ่งอะทำไมทำงี้อะ โอเค ไปครับแรกเลย เรียบร้อย ได้เป็นมาดาลงมาดาระเต็มตัวแล้วนะครับผม โคตรเท่ เดี๋ยวผมขอมารับนี่กันนะครับ ท่าทางมาดาระ คอลเลกชันชุด โอเค ครบ4ตัวแล้วนะครับ นี่จะเป็นท่าเปิดตัว ไม่ใช่เป็นท่าอัญเชิญซูซาโนโอะนะครับ เอาไว้กดเล่นที่ล็อบบี้หรือว่าโซนฟรีสไตล์นั่นเอง ไป สุดยอดไปเลยอีกแล้ว โอ้ย นี่ โคตรจะมาดาระ เท่ครับเท่ สวมใส่เลย ตอนนี้เรามีเกือบทุกชุดแล้วนะ เราขาดแค่เพนกับโอบิโตะนะครับ กดจองไว้เฉยแต่ว่าไม่น่าจะจัดนะ เดี๋ยวเราขออนุญาต เอาไปกดในย่านคนชิวหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจัดใส่ท่าทางมายัง โอเคใส่มาแล้วขออนุญาตกดดาวทั้งสองอันเลย โอเคไปทุกคน ย่านคนชิว อะไรวะเนี่ย เขาจะคเมนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากทำไม โอเคทุกคนเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกดท่าทางดู อัญเชิญเลย เฮ้ย ผิดอันนี่หว่า โอเคมาแล้วทุกคน เอากันใหม่นะครับ รอบนี้ อันนี้เป็นตาซูซาโนโอะแล้ว รอบนี้มั่นใจได้ มา let's go คาถาอัญเชิญ ซูซาโนโอะ นี่โคตรเท่กำดาบแล้วชักขึ้นมา ฟึบ เรียบร้อย โอเค จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ไว้เจอกันคลิปหน้า Enjoy ครับผม